เริ่มแล้วครับตอนนี้ ส้ม เกมครับ เบนส่งให้โต้งโต้งยาวโต้งยาวสับขาหลอกโต้งยาวโต้งยาวส่งคืนหลัง เฮ้ครับโอ้แหม เบนเบนแหม แกะส่งให้เจม เจมออกลูกไปครับแหม เจมส่งไปให้เบนเบนสับขาหลอกแหมเกือบถูกพี่จ้ายิงครับลูกนี้แหม แกะพี่แกะสับขาหลอกให้เบนแหม ตรงยาวตรงยาวยิงครับ เอ้ย แหม ศูนย์หน้าเทศกิจครับยิงไปหนึ่งลูกครับ เอาครับสีน้ำเงิน ก็นำไปแล้วครับ ไก่ไก่สอนให้ออฟครับ ออฟออฟยังล่อหลอกครับ ออฟกลับไปแหม ออกครับ ออกมาแล้วครับ บุกอย่างนี้ครับน้ำ โอ้โหตรงยาวสับขาหลอกโชดครับโอ้ยลูกนี้ จับศูนย์หน้าศูนย์หน้าเอสจิตแม่ พี่แกะไม่ผ่านครับพี่แกะโดน สองครับ ถ้ายิงอีกก็เออนะครับตอนนี้ลูกเขยยังไม่ได้ แตะลูกเลยนะครับตอนนี้เก็บแต่ลูกบอลอย่างเดียว <laughs> เฮ้ย เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ อ่ะโอ้ยไม่รู้กันกับออฟครับ ออฟขาตาย ออฟลากไปครับเป็นชนกันเองครับ ตรงยาวตรงไปให้ จะ พี่จะยิง พี่จะยิงอีกครั้งครับแหม จัดมัดเก่งครับโอ้ย โอ้ย โอ้ ไม่พี่แกครับพี่แกลงแหมไม่ผ่านออฟครับพี่จะ เก็บบอลได้ครับ ให้จัดมัด สับขาหลอกอยู่ครับตอนนี้ ตรงนี้ไกลไกลโยนยาวครับโยนยาวคิด
บอล
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย หลอกสายตานั่นว้าวว่าหลอกนั่นสิหลอกสายตาปะ
ก็ได้จับบ่เลย
นี่ก็คือเบื้องหลังครับ
ไอ้ไก่นี่กัน
เบื้องหลังครับนะครับ
กันอย่างเดียว ใส่ความใหญ่ได้ไก่ ผมไม่ได้ต้องมันหวานนะ
ให้จ่าแจ็คครับ จ่าแจ็คจ่าแจ็คส่งให้ จัสมัดจัสมัด ยิง จงยาวยิงเข้าไปแล้วครับโอ้โห มาส่งลูกไม้ลองเขียดครับลองเขียดมองหาก็ยิงเลยครับแหม ตรงนี้ ป๋าตึงครับป๋าตึงส่งให้ออฟ ออฟเลี้ยงอยู่ครับออฟส่งให้ป๋าตึงป๋าตึงส่งให้จัสมาครับจัสจัสมา โอ้ไม่ผ่านครับ ที่จะอะไรครับตอนนี้จัสมาได้ไหม พี่ตึงครับพี่ตึงโอ้ยให้ตรงครับพี่ตึงพี่ตึง ดึงช้าก่อนนะครับส่งให้พี่ตึงครับพี่ตึงส่งให้ออฟอีก ออฟออฟ ออฟยังเลี้ยงอยู่นะฮะ ส่งให้พี่ตึงครับ พี่ตึงส่งให้โอ้ย พี่จะส่งมาจัดมาครับ ส่งไปโต้งยาวโต้งยาวไม่ถึงครับ ออกไปตอนนี้ลองเครียดซับ พี่จะพี่จะพี่จะสับขากายครับกายบอลแหม ลองเขียดส่งมา พี่ตึงแย่งได้ครับพี่ตึงสับขาโอ้ยพี่จะเข้าไปช่วยครับ โยนยาวขึ้นไปติดรองเขียดครับโต้งยาวยิง ยิงหรือเปล่าครับหาโอ้ยเพื่อนไม่เจอครับ ออฟเก็บบอลได้ครับตอนนี้ออฟออฟเก็บบอลได้ครับ โอ้ยส่งให้พี่ตึงพี่ตึงส่งยาว พี่จะถึงบอลก่อนครับส่งให้โต้งยาวครับ สับพันขาเจ้าของนะครับโอ้ย เอ้ยอาตึงส่งให้พี่จ๊ะครับ พี่จ๊ะส่งให้โต้งยาวโต้งยาวให้ส่งให้จามัด แหมไม่ผ่านนะครับพี่จ๊ะ มาออฟครับ ออฟโต้งยาวโต้งยาวส่งให้ออฟ เล่นกันสองคนครับคู่ขา มาปาตึงครับปาตึงส่องเลยครับส่องแหมเฉียดคานเป็นนิดเดียวนะฮะ อันนี้ ส่งมาแล้วครับจริงโอ้ย ส่งให้พี่จ๊ะครับพี่จ๊ะส่งให้ออฟครับ ออฟส่งให้ปาตึงครับปาตึงส่งให้ออฟอีกครั้งตอนนี้เล่นเป็นสามเหลี่ยมนะ โอ้ยปาตึงเสียเสียโอ้ยเกือบโดนนะครับเกือบโดนแล้วปาตึงขาลอยครับ นะครับวันนี้ นะครับ น้ำเงินเราก็ชนะไปครับสามสองครับ รับรางวัลครับเบียร์หนึ่งลัง